สวัสดีครับ วันนี้มาส่งลิฟต์คานบน 4.5 ตันที่ยโสธรนะครับ ตอนนี้ให้ลูกค้าลองใช้ลิฟต์อยู่นะครับ
ยาวเลยครับฝั่งนี้ดิ
ตอนนี้เราก็ test การใช้งานของลิฟต์ 4.5 ตัน ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อที่เพจ POSHTOOL THAILAND ได้นะครับ ก็ ไม่มีอะไร
กดด้วยนะครับ
ตัวลิฟต์คานล่างของคานบนของเราก็จะมี พกลิฟต์5ตัวอย่างนี้นะครับ คานล่างก็เหมือนกันนะครับ 4.5 คานบนก็ 4.5
อ่า ไม่หน่อยเพราะ มันจะเทสเราได้
ช่างกำลังสอนลูกค้าอยู่นะครับ